ศชาติศาสนาเพราะว่า หนึ่งไปพัฒนาสถานที่นั้นเป็นวัด เมื่อเป็นวัดเนี่ย ประเทศไทยเราเป็นประเทศพุทธศาสนาแต่ประเทศ
นะ ครับ พอจะมาก็ไม่เคยเดินทางมา ได้เดินทางมา ที่นี่ ปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็สองสามวันแรกที่มานอนที่โรง ไม่สบายมามานะ
เพิ่งจะสองวัน
สองวันครับ
เพิ่งคืนและสองคืน
สองคืนนี้คืนที่สาม
คืนนี้คืนที่สามนะ
ครับ
ก็ก็ต้องขอฝากนะญาติโยมท่านสาธุชนชาวลพบุรีตำบลวังเพลิงโคกสำโรง ไว้ด้วยว่าฝากท่านอาจารย์วิโรจน์กับพระทั้งเก้ารูปอยู่ในความดูแลอุปถัมภ์ของญาติโยมท่านสาธุชนไว้ณสถานที่นี้หรือว่าฝาก อุทยานการเรียนรู้ชุมชนพร้อมทั้งพระ ทั้งเก้ารูปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของญาติโยมท่านสาธุชนชาวลพบุรีด้วยโดยเฉพาะก็ท่านอำนวยคลังผาซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่ณสถานที่นี้เป็นผู้ที่ <coughs> มีบารมีที่ปกป้องคุ้มครอง พื้นที่ ลพบุรีนะก็ขอฝากพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปแล้วก็อุทยานการเรียนรู้ชุมชนนี้ไว้กับท่าน อำนวยคลังผาซึ่งเป็นบุคคลที่ประชาชนคนที่ศรัทธาเคารพนับถือท่านมากนะก็หลวงตาก็ขอฝากนะพระทั้งเก้ารูปนะที่มาอยู่จำพรรษาแล้วก็สถานการปฏิบัติธรรมนี้ไว้ในความดูแลของท่านอำนวยคลังผาไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะก็ขอจะแปดสี่ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหรือว่าสองสองแปดสี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดนะอ่าเป็นหนึ่งหนึ่งแปดแปดก็ได้โยมอ่าวัดหัวกระบือมีบัญชีบัญชีหนึ่งนะ สองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปด หนึ่งกับแปดเป็นเก้านะหนึ่งหนึ่งแปดแปด จะบริจาคเข้าธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองนะเนี่ยร่วมสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมร่วมสร้างอุโบสถนะหลังใหม่เนื้อที่พอเรียกอุโบสถพอเพียงเป็นที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญ บนอุทยาน การเรียนรู้ เขาวังเย็น ตรงนี้นะก็ขอจะ
ก็บางเรียนก็ ไปที่บางแดดบางฝน แล้วก็ทางพระพุทธรูป พระพุทธรูปก็ยังขาดที่บางแดดบางฝนนะ
พุทธรูปที่สำคัญเราจะให้ พระองค์ ทรงนั่งตากแดดตากฝนก็จะทับใจจะไม่ทำให้ เศร้าหมองชำรุดทรุดโทรมฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนเนี่ยเรามาร่วมกันสร้างโครงสร้างมุงบังหลังคาถวายแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขนะ มีทุกข์กายทุกข์ใจหรือว่ามีทุกโศกโรคภัยจะได้สูญสลายหายไปนั้นมีโอกาสเชิญเจริญพรนะ ขณะนี้ก็ท่านอาจารย์วิโรจน์ ที่มาอยู่ปฏิบัติธรรมมาพัฒนาพื้นที่นี้ท่าน เริ่มบัญชีไว้แล้วหนึ่งแสนบาท ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังและมีโอกาสเชิญเจริญพรไม่ทราบมีใครเข้ามาบ้างแล้วลอล่าเข้ามาหรือยัง มีใครบ้าง สมาชิก ทาง เพจวัดหัวกระบือสมาชิกทาง เฟซบุ๊ก
รู้สึกว่าจะมีแต่
ต่างชาติ
ชาวต่างชาติค่ะหลวงพ่อมาเลเซียมาจากมาเลเซียทั้งนั้นเลยค่ะ
ต่างชาติ อ๋อวิทยุเปิดให้ดังหน่อยมันจะได้ได้ นะอ๋อวันนี้ต้อง
แจ็คกี้ชันมิน
ต้องขอโมทนาชื่นชมยินดีกับชาวต่างชาติชาว
เนี่ยก็จะน่าจะชื่อ
น่าจะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์
มาเลเซียใช่ไหม
ค่ะ
นะ
น่าจะลูกศิษย์หลวงพ่อ
ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์วิโรจน์
ค่ะ
ได้เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์
แล้วก็ยันชุมเจมอะไรเนี่ยคือชื่อออกแนวแนวทางต่างประเทศ
<laughs> อ่าต้องขออนุโมทนานี้ ชาวต่างประเทศมีกุศลศรัทธาท่านเราชาวไทย คนไทยนะเราชาวไทยเกิดในเมืองไทยก็อย่าให้น้อยหน้า ชาวต่างประเทศและต่างประเทศนั้นไม่ใช่ประเทศไทยประเทศมาเลเป็นประเทศที่มีอิสลามมากแต่ท่านทั้งหลายเหล่านี้มีกุศลศรัทธา
เขาเกาะกลุ่มกันดี
มั่นคงในศาสนา
เกาะกลุ่มกันดีมากครับชาวพุทธก็เกาะกลุ่มกันดีมาก
อ่า เกาะกลุ่มร่วมกลุ่มกันดีมากแล้วก็
มีความสามัคคีมาก
ช่วยกันพัฒนาวัดวารามแล้วมาทำวัดไหว้พระสวดมนต์
นู่นนู่นนู่นดู
ทำบุญใส่บาตรเจริญจิตภาวนากันเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นหน้าที่ชมยินดีเอาเชิญโยมมานั่งตรงนี้ด้วยกันเนี่ยฮะ
นิมนต์พระอาจารย์คุยคุยกับ ชาวมาเลเซียหน่อยก็ดีนะ
อ่า
คุยภาษาภาษาในครับที่นู่นนะครับ
ภาษาใช้ภาษานี่ก็ได้
คุยเชิญชวนก็ดีนะครับ
นี่ต้องให้โยมมานั่งกับเรา
อ่า อ๋อไม่อยากเข้ากล้อง
ครับ
คุยคุยเป็นแบบภาษามาเลเซีย
เอ่อ
อ่าคุยภาษา
ภาษาที่ที่นู่น
เอ่อ 你好吗？我们庙园禅林
ครับครับ
啊，
เดี๋ยวเขาดูอยู่ฮะ
ดังนิดนึงก็ได้
呃，今天อาจารย์ไหล 来帮龙พ่อนะ帮老师做佛堂นะ
อ่าคนละ
啊，做佛堂这个这个修行修行有今年有九个，九个这部来这边。这边没有佛堂นะ没有佛堂拜佛，还是有佛罢了นะ有佛罢了。我们不知道要做什么，做人อาจารย์ว่า现在โควิด师父โควิด不可以回马来西亚，
โควิด
想念我们呢，很想念。
เพราะว่าลูกศิษย์ชาวมาเลเซียก็คิดถึงพระอาจารย์ครับก็สอบถามมาว่าพระอาจารย์จะกลับเมื่อไหร่อะไร
อ่าอ่า师父想念我们。
อ๋อ
เออ
ก็ชาวมาเลเซียก็เชื้อเชิญเจริญพรมาหาท่านอาจารย์วิโรจน์ที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนนี้มีโอกาสถ้าเมื่อโควิด อ่าสูญสลายหายไปแล้วก็อธิษฐานขอให้โรคโควิดนี้จงสูญสลายหายไปจากประเทศมาเลเซีย
啊，那天我们有帮忙这个供养那个那个龙พ่อนะ供养龙พ่อที่
นะ
จอชุเจเหลินนะ ชุเจเหลิน有二十八个人，我们的马来西亚人นะ有供养，总共有总共二十八个人，那就是现在这部有帮老师做这个佛堂，有我们要随缘呢，师父没有讲什么多，随缘给你。要求不求什么东西都不不不不管这个东西啊，师父都有心要帮老师，对，给我们知道的。我们师父不讲给你们听，哎呀，师父你看不到我什么东西，师父的很难呐。现在跟老师很开心啊，那可以来到帮老师，是我的爸爸呢，今年可以有机会来这边，啊，早上你们问师父，你做什么？师父做什么？做什么？这样你们知道啊，师父的风水这边啊，在山发很多山发就风景很美，看到风景很美，还看到有กุฏิ啊，
เทียมเทียม
有กุฏิ 给
ไปเอาน้ำไอ้ที่เอามาใส่ก่อน
给给给师父住啊，
น้ำไอ้ น้ำน้ำ อะไรอะไรที่เขาเรียก
呃，刚刚看到
ที่ใส่มาในกล่องอะ
佛祖呢，
อ๋อน้ำน้ำไอ้
要做佛祖这个
น้ำตาลสดอ่ะสดน้ำตาลสด
ในรถที่ที่ใส่มาในกล่องอะเอามาให้สองขวด
จับซา师父的帮帮老师做佛堂念经啊，
ดูแก้วมาด้วยน้ำมาสองขวด
所以三个月师父
น้ำที่ใส่กล่องมา
师父的佛堂念经
น้ำตาลอ้อยนะไอ้น้ำตาล
跟老师讲三个月罢了，
น้ำตาลสดอะ
น้ำตาลสดน้ำตาลสด
三个月罢了，要要给他做成功，那啊，这个佛祖做到很大，有一个有一个屋顶啊，有屋顶可以盖佛祖，
อืม
里面有一个地方可以念经，给这部念经做东西，这部的开心了啊。现在这部的
อืมอืมอืม
啊来打招呼你们呢，通通没有严家灵的人啊，马来西亚怡保的人呢，
คนแจ็คกี้ชานมนมินอะไรเนี่ย
啊，祝大家祝你好运，祝你顺顺利利นะอาจารย์ปัง啊，供养这部啊，供养老师นะ，不是供养师父，大家一起功德很好นะ，这部的来这边的有心修行给回你的啊，修行给功德，给你们拿到。
ก็ในญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้ ชาวมาเลเซียก็ได้รับชมรับฟัง การสนทนาปราศัยจากท่าน อาจารย์วิโรจน์นะซึ่งไปสร้างวัดไว้ที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ขณะนี้ก็เดินทาง มีกุศลศรัทธาเดินทางมาเป็นหัวหน้าคณะสงฆ์มาสร้างอุโบสถณอุทยานการเรียนรู้ชุมชนตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีแห่งนี้แล้วก็ท่าน มีกุศลศรัทธาบริจาคทรัพย์นะเป็นส่วนตัวนั้นถึงหนึ่งแสนบาทสร้างอุโบสถหลังนี้ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนชาวมาเลเซียประเทศสิงคโปร์หลายๆหลายๆประเทศ นะ ด้วยญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการแล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชิญเจริญพรอยาก ต้องการให้อุโบสถหลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยโดลงโดยเร็ววันก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมกันนะ สร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี อุโบสถถวายเป็นพุทธบูชาเป็นที่ประดิษฐานของพุทธรูป ปาง
มารวิชัย
มารวิชัยเป็นเรียกชนะ พญามาร
อืม
นะปางมารวิชัยพระองค์ทรงชนะพญามารนั้นเราที่มีศัตรูนะคิดร้ายคิดทำลาย เราก็สามารถที่จะ ขจัด ศัตรูนั้นให้ สูญสลายหายไปได้แม้แต่ศัตรูนั้นมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บนั่นก็เรียกว่าศัตรูความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนก็ศัตรูแม้แต่บุคลากรบุคคลทั้งหลายที่คิดร้ายคิดทำลายเรานั้นก็ถือว่าเป็นศัตรูแต่ว่าเราไม่ นะ ยึด ไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรกับศัตรูทั้งหลายเหล่านั้นเรามาสร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีด้วยการสร้างอุโบสถหลังนี้โยม เป็นสมบัติที่ยืนยงคงทนถาวรสืบต่อไปเป็นสมบัติของประเทศชาติของศาสนาถวายเป็นพุทธบูชานะนี่อุโบสถนี่ถวายเป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรารัชกาลที่เก้าซึ่งพระองค์ทรงมีความห่วงใยเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโครงการ อนุรักษ์โคกระบือนะเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่อนุรักษ์โคกระบือ ซึ่ง พระองค์ทรงมีความห่วงใยว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงมีพระดำรัสตรัสให้อนุรักษ์โคกระบือไว้เนี่ยโคกระบือจะสูญสลายจะหายพันธุ์ไปแน่ ฉะนั้นพระองค์จึงทรงพระดำรัสตรัสให้เพื่ออนุรักษ์โคกระบือไว้ฉะนั้นวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็จึงได้ จัดโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่า แล้วก็นำมาไว้ที่นี่ที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนและอีกส่วนหนึ่งก็ยังได้มอบให้กองพันทหาร ที่ลพบุรีนะมาสองสามวาระแล้วนะแล้วก็ กระบือโคกระบือนี้ก็โยม เป็นประโยชน์ นะ เปรียบเสมือนหมอรักษาโรคออทิสติกของเด็กผู้พิการทางสมองนะหลวงตาได้มอบให้ <coughs> กองพันทหารปืนใหญ่ที่ลพบุรีนะมาแล้วก็ มาเยี่ยมมาดูเจ้าหน้าที่ก็พาไปดูกระบือที่เราให้มา เย็นๆประมาณห้าโมงที่เหมือนกันที่เราเริ่มรายการ คุยกันสบายๆสไตล์หลวงตา พ่อแม่ที่มีเด็กที่เป็นโรคออทิสติกคือเด็กผู้พิการทางสมองนำมาขี่หลังโคกระบือทหารบอกว่า จะทำให้เด็กประสาทตื่นตัวและโคกระบือเนี่ยดีกว่าดีกว่าม้าดีกว่าวัวเพราะโคกระบือเนี่ยจะเชื่อง นะเวลาเขาเดิน เด็กก็จะประสาทตื่นตัวนะแล้วโคกระบือเดี๋ยวนี้โยม อย่าไปเปรียบเทียบว่า โคกระบือโง่นะ โคกระบือเดี๋ยวนี้ไม่โง่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างที่โยมว่าโคกระบือเดี๋ยวนี้มีฉลาดมีความฉลาดปราดเปรื่อง แล้วมีหลักมีคุณค่าราคามากตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นล้านล้านนะที่วัดหัวกระบือเรามีอะไรกระบือโคกระบือที่เขาเรียกเป็นพญาควายนะสีเท้าด่างหน้าสีเท้าด่างหางดอกปากคาบแก้วนะ เป็นพญาควายและขณะนี้ก็ยังมีอะไรมี อ่ามีอะไรมีอ่าพญาโคนะพญาโคคือวัวนะอีกคลอดลูกไม่หนึ่งตัวแล้วนะเป็นพญาโค สีเท้าด่างหางดอก ปากคาบแก้วสวยงามมากโยมมีโอกาสไปเชื้อเชิญเจริญพรไปชมนะที่วัดหัวกระบือนะ อ่าที่นั่นมีทั้งวัวและควายแล้วก็ ควายตัวนี้ก็ตั้งชื่อไอ้วัวควายว่ากระบือพญาควายตั้งชื่อและชื่อว่าอะไร มารวยนะประชาชนทั้งหลายตั้งชื่อว่ามารวยนะเพราะว่าคำว่ารวยคนก็ชอบอยากได้ยินคำว่ามารวยนะมารวยกระบือมารวยตอนนี้ก็มีโคอีกตัวหนึ่ง คือลูกลูกวัว ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการคุยกันแบบสบายสบายสไตล์หลวงตาแล้วเชื้อเชิญเจริญพรกว่าตั้งชื่อมานะผ่านรายการคุยกันแบบสบายสบายสไตล์หลวงตาหรือผ่านทางไทยทีวีสีช่องห้าของคุณลอล่า รายการคิดดีแรงก็ได้ไม่ทราบเข้ามาหรือยังลอล่าเยี่ยมที่นี่หลายครั้งแล้ว
พยนต์มาแล้ว
ก็ฝากไปถึงหลวงตาย่นพระครู อะไรนะวัด
ชัย
วัด
ชัยมงคลมาก
วัดชัยมงคลชื่อดีนะอยู่ที่ตรง อ่าเขาเรียก มหานาค
แล้วก็
เรายองมาโนด
งานแนะนำครับแต่ว่าผมก็มาเป็นกำลังใจในเรื่องของพระด้วย ช่วยทุกอย่างครับถ้าพยายามได้
นาเขาก็บอกผมบอกว่าเฮ้ยมาอยู่วัดไม่ทำอะไรมาเออมาช่วยกัน
ก็ท่านเป็นการที่ งาน
หลวงพ่อประชาสัมพันธ์นะครับว่ารูปใดจะมาคิดเป็นรูปก็ได้นะครับ
ก็มีแค่
ครับอาจารย์ นะ
จ้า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 
ดีทุกลูกเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
จ้า อ่า
มาเอามา มาเอาอ่ะ เอาอ่ะ ที่เดิม แล้วอ่ะ